โลกสองด้าน ในแต่ละวันที่โลกหมุนไป ให้เรามีกลางวันและกลางคืนอย่างละครึ่ง ล้วนแล้วแต่เป็นความสมดุลของธรรมชาติ ที่ทำให้เราเรียนรู้สัจธรรมว่าทุกสิ่งมีสองด้าน เช่นเดียวกับชีวิตของคนเราที่มีทั้งสุขและทุกข์ โลกมีสองด้าน ด้านมืดและด้านสว่าง แต่มีไม่น้อยเลยที่เวลาคนเรามีความทุกข์ มักรู้สึกว่าโลกสองด้านนี้เริ่มไม่เท่ากันแล้ว โลกด้านมืดมักจะคืบคลานอย่างเชื่องช้า และกินเวลาด้านสว่างไปเสียมาก ทั้งๆที่โลกยังหมุนอยู่เท่าเดิมเหมือนทุกวัน แต่ความรู้สึกของเราเปลี่ยนไป ทำให้เราดูเหมือนว่าโลกเปลี่ยนไปด้วย เราจึงมีเห็นคนที่มีความทุกข์มากมาย จมอยู่กับความมืดแน่นนานและตลอดเวลา มืดมนในความคิด มืดมิดกับความหวัง ปล่อยเวลาแห่งความท้อแท้ กินชีวิตไปเรื่อยๆ เวลาค่ำคืนดูเหมือนยาวนานกว่าที่เป็น อย่าลืมนะว่าโลกนี้มีความสมดุล มีช่วงเวลากลางคืน ให้หลับพักผ่อน ปลดปล่อยความทุกข์ทั้งหมดวางทิ้งไว้ในขณะหลับ เพื่อที่จะตื่นขึ้นมาอีกครั้งในรุ่งเช้าที่สว่างสดใส ให้เราได้เริ่มต้นความสุขอีกครั้ง โลกด้านมืดมีครึ่งใบก็พอแล้ว อย่าให้มากไปกว่านี้ ถ้าเราไม่รู้จักทิ้งความทุกข์ไว้ในยามค่ำคืน ปล่อยให้ตื่นมาด้วยหัวใจที่ยังมืดมิดอยู่ จะมีประโยชน์อะไร แม้ตะวันจะส่องแสง แต่ตาเรายังคงไม่เปิด หัวใจเรายังคงปิดตาย ยังมองไม่เห็นทาง และคิดว่าโลกทั้งใบ มีแต่ความมืดดำ ไม่มีใคร หรือสิ่งใด บิดเบือนข้อเท็จจริงนี้ได้ว่า โลกมีสองด้านเสมอ มีเพียงคนที่หลับตาเท่านั้น ที่คิดว่าโลกมีด้านเดียว แล้วท่านผู้ฟังล่ะ โลกสองด้านของท่านผู้ฟังเป็นอย่างไร เท่ากันไหม สองด้านที่ว่านี้ ด้านไหนมากกว่ากัน แล้วเราจะทำให้มันสมดุลในชีวิตของเราได้อย่างไร เขียนมาแบ่งปันและเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ